นี่พาขับรถหลงในดงพายุจะทะลุออกขอนแก่นแล้วเนี่ยจะพาไปไหน
ก็นี่ไงคะจะพาเข้าไปกลางวงพายุเลยกับร้านลับร้านนี้ Hurricane Kin มึนหัว วันนี้วิจะพาทุกคนมาอัปเดตเมนูใหม่จากร้าน Hurricane Kin มีเมนูน่ากินเยอะเลย
มีเมนูเยอะมากร้านนี้คราวที่แล้วมารีวิวกินไปทีอิ่มไป 3 วัน รอบนี้เตรียมตัวมาดีรู้ทันว่ามามีเมนูอะไรใหม่
พี่บูมเวลาที่เราซื้อของเวอร์ชัน1แล้วถูกใจเนี่ยเราก็ต้องตามมาเวอร์ชัน2ใช่ไหม
เดี๋ยวมารีวิวอาหารนะ อย่าบอกนะว่าเมนูนี้คือ
ใช่ค่ะ สเต็กปลาแซลมอนเวอร์ชัน2 เพราะเป็นปลาแซลมอนย่างด้วยสมุนไพรเสิร์ฟมาพร้อมกับหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ตัวโตโต
และที่เอามาโชว์ไม่ได้มีแต่ปลาแซลมอนนะ ยังมีปลากระพงด้วยแต่เดี๋ยวคุณกล้วยครับกินคนเดียวเลยนะ
แหมพี่บูมก็เมนูมันยั่วขนาดนี้จะให้อดใจไหวได้ยังไง มาดูสปาเกตตี้เส้นกลมเพนเน่คาโบนาร่าจานนี้ดีกว่า creamy สุดๆ
พายุเฮอริเคนพัดออกจากอเมริกาย้ายมาที่อินตราเดียกันบ้างกับข้าวแกงกะหรี่
แกงกะหรี่ homemade เชฟทำเองทำจากเครื่องเทศและผักผลไม้หลายชนิดเคี่ยวมากว่า 3 ชั่วโมง
แต่กิน 3 นาทีหมดจานเลยนะ กว่าจะได้แต่ละจานเนี่ยเชฟทำนานทั้งนั้นอย่างจานเนี้ย 2 ชั่วโมงเลยนะ ไก่ม้วนซูวี่เวอร์ชั่น 2
กว่าจะล็อกกระดูกยัดไส้ใส่ครีมชีสแล้วยังทำให้สุกที่อุณหภูมิต่ำอีก
เอาเตาเขาเสียเหรอ
ไม่ใช่พี่ภูมิเขาใช้วิธีแบบซูวี
ส่วนจานนี้ที่ตัวเองกำลังยัดใส่ปากคือ
สลัดกุ้งทอดเดินหน้ากันกับเมนูใหม่กันต่อไปกับเพนเน่อบชีส
เวอร์ชั่น 2
ไม่สองพี่บูมเมนูเนี้ยใหม่แกะกล่องเลย
หมายถึงเชฟเขาแกะจากกล่องแล้วเอามาอบให้เราอะเหรอ
ไม่ใช่พี่บูมเชฟทำเอง
เมนูนี้ถูกใจมากเชฟกันหรือแบบ
อะไรนะพี่บูมอ่านไม่ออกก็บอกมาเมนูนี้ชื่อว่า Chicken Schnitzel Wrap อกไก่หมักด้วยส่วนผสมพิเศษชุบแป้งทอดไปพร้อมกับมัสซาเรลล่าชีสและครีมชีสบอกเลยว่าชิ้นเดียวไม่พอ
และปิดท้ายกันด้วยเมนูสุดพิเศษของวันนี้ ผมอ่านถูกแน่นอน พริกคาหน้า และไหนละพริกไม่เห็นมีพริกสักเม็ด
โอ๊ยปวดหัวใครก็ได้เอาพี่บูมไปเก็บทีเมนูนี้ชื่อว่า picanha steak เนื้อที่กำลังมาแรงในขณะนี้จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Queen of Beef อยากอร่อยแบบกล้วยรีบตามมากันนะที่ร้าน Hurricane Kin อุดรธานี ชมคลิปความอร่อยจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะ มื้อนี้อิ่มแล้วกล้วยขอตัวก่อนละจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ